สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้กลับจากบ้านพี่ต่อแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปนอนเพื่อนพี่ใส่อีกคืนหนึงยังบ่ทันได้เมื่อลาวเด้อพี่น้อง กลับจากนี้แล้วก็ไปนอน เพื่อนพี่ใส่คืนหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาของวันที่สองเฮาก็สิเดินทางไปประเทศลาวเนาะพี่น้องพาพี่ไทย
กลับบ้านแม่
พี่ใส่เราสิไปเที่ยวแล้วเฮาก็กลับกับเพิ่นเด้อเพิ่นก็ชวนเฮาเที่ยวนำเด้อพี่น้อง ชวนเที่ยวอยู่ลาวเลย <laughs> ตาอีส่งไปเฮาสิไปลาวแม่เพิ่นกันเนาะ
อ่า
แม่หนูกลับกันเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
มาพักสองมื้อเนาะ มีโอกาสมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆไปพี่น้อง
พ่อไปใช้ล่ะ
โอ้โหยลงสีหัว เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นรถกันนะ คนเครื่องมาอยู่มาเนี่ย <laughs> ไปอะปู เอาไปล้างรถ <laughs> ย่อนักขนาด
เอาเครื่องไว้ปะตัวนี้มันสิเปีย เอาไปดู
เอาซื้อเห็ดตัวนี้ นักอันนี้พี่น้องเอ้ยท้องกันดิ
ไปไปล่าพอแล้ว
ใช่น้องสีบ่
อืม
น้องสี
อันนี้นั่งสีใช่ไหม
เออตั้งนาน มันก็เป็นน้องสีของพอน้องสีขาว
เห็นมาติ ไม่ได้ใช่ปะ
เขาไม่ได้ยินเหรอ
กลับก่อน
ไปบ้านน้ำไปก่อน เมื่อบ้านถึง
บ่ มาเลย กลับกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สอง
สติไปกินหมากอันนั้นบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่อยากพัดกินฮอน
ติดใจพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
มันยังก่อน
สบายดี พี่น้อง อ่ะขอชิมแหน่บ่ายก็อยากอยู่นี่
สติติดใจบุญบักบักสาว
เอา
กินกิน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
ร้านนี้คือ
ี
The Best ครับ อุ้ย น้ำ
ต้องกินบุญมะพร้าว
น้ำแตก
เหลือสองหน่วยสุดท้าย
สงสัยสีน้อยมาว่านอ่ะเออจามที่เดียว อ่ะ
จ้าพี่ต่อ
อีกคนละเครื่องเนาะ
เออ
เอาอย่างกินเลิศพี่ต่อ
เอาเอาเอาที่ล่ะสิกินกับเบ้าซุปไง
อ๋อ
ไปกินไส้กรองอ่ะระวังเหือเด้อโอ้ยเฮียเหือ
เหงื่อ
ขอบคุณค่ะโอ้ยหนาว
เอาเกียร์อยู่หันละเสียเกียร์อยู่ข้างทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
สิบนาทีครับรถ
หน่วยน้อยมากเลยนะหน่วยนี้นะ
อ๋อเขาเอาไงใหญ่น้ำข่อยสั่งให้ใหญ่ไปตัวนี้
อืม
ไปกินผู้เดียวเนี่ยปัวมากิน ป้าใจสิกินหอดเมื่อนี่ ถ้าต้องได้กินนี่ก่อนกลับบ้าน
ที่เปิดพี่ออเดอร์เป็นตั้งหลากได้ทันไป
เออขอ
เดี๋ยวตังค์
ฮับ
สิสั่ง
ไม่ใช้ไป
หิววะ
ฮับอยู่บ่
ฮับฮับหิวอยู่บ่พี่ต่อ
รับหิว
เออเดี๋ยว
ลูกละสี่สิบบาท
สิสั่ง
หิวอันนั้น
ซื้อซื้อไปสามสิบห้าไง
พี่น้อง ขออยากให้แม่ขอได้สิอืมอีแม่กินคริสต์มาส
หิวห้าบาท เออเนาะ
หิวอันนั้นไปให้ข่อยได้เด้อซาลาเปา
ครับ
บัดเดี๋ยวกลับเดือนหน้า
โอเคโอเค เดี๋ยวสิเปิดพี่ออเดอร์ซาลาเปาก็บอกก็บอกข้าว
อืมหับออเดอร์
ข่อยมักซาลาเปาอยู่นี่
อาคาหิวกล้องละสิบบาท
ขอยบังคลาม
ข่อยซาลาเปาบังคลาม
ซาลาเปาสุดใจกันในทาง
เนาะแสบ จะแนวแสบๆนะมาพี่กินตลอดกินหมดมือ
บัตรคืนรถยำรถนะ ปากมียสิได้เศร้า นั่นมันปิด มันปิดฟังก่อน สีแลนสวนทางอย่างนี้ว่ะ
ใช้ได้ถึงวันที่เก้า
อร่อยไหม่ตีบรีวิวให้พี่น้องเมืองแหน
แซ่บมากพี่น้องเขามากแห้ง
่ มีซื้อ
แซ่บ
อะดี
อยู่
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
เมื่อวานกินผู้เดียวเป็นหน่วยพุ่น มันแสบแห้งเนาะว่าอยาก
แต่เสียวฟันเย็นแขวแห้ง
อืม
จิ้มไว้จักหน่อยกับพอดีอยู่
เปล่าหรือว่า เป็นบ่
เย็นแขวขี้แม่ง
ยันมาเศร้าจะเถื่อน
ไม่หายเป็นแสน
ป้าพี่น้องคาเฟ่ตัวนี้งามอีดี
แปดสิบหาคาเฟ่แล้วออกมาเถิดหน้ายังมียูทูบหมอก
ขอสียาแล้วค่ะคุณมาคาเฟ่
มีแค่ หนึ่งล้านเก้าพันกีบนะ
คือถือแห
กูจะเสียไทยบ้านแพง
จะลงเลย
พันสองพันสาม
มึงบ่กินบ่
พันกว่าบาท
กินอันอิ่มเลย
หนึ่งล้านกะ
เอาคาหน้าหนามันตี
โป๊กเกอร์มั้ง แต่แต่ก็โป๊กเกอร์ถือเนี่ย
ถือจะได้มันสองพันกว่าบาท มันได้เหรียญต่ำเลย
กะยากโมเมนต์ที่เท่าไหร่
ป้าคาเฟ่อยู่ในงามเนาะพี่ต่อ
สวัสดีครับภาพ อาโกมาคาเฟ่บ้องสร้าง เห็นสร้างเหรอ
ใช่ อู้สางคือหลายโตแท้
คืออีหลีปะ
เอาก็น้ำไม่น้ำมันเลยไป
ไปยัง
เลยยางเลย ท่านป้าไปอย่ามันอันนั้นเนาะ เราเลยมันยังไง โอ้ยหอม
ผมบอก
สร้างใจ
นั่งใส่ดิ พี่น้องคาเฟ่เป็นงามอีดีเนาะกว้างใหญ่
เอก เพ่ง
ติดมาเพิ่น ป้าดพี่น้อง
ไอ้หมาฝรั่งซีเคสนี่นะ
มีแต่ของที่หยกบูฮานนะ
ก็เห็นแล้วนะ
มีแต่ของหยกหมูฮาน <laughs> หยกเก่าแก่
หลุดเหล่าจนใสอ่ะ
เหล่า เพิ่นเก็บใบเนาะ
แม่น
มีในที่พี่น้องกระป๋องกระแป้งแบบตะข้าวตะกี้ตะกี้ตะกี้ของตะกี้
เคยใส่ว่าอันแป้งแค่แป้งแค่กระป๋องเล็ก
นี่เคยใส่ตัวตัวนี้นี่ ดอกไม้เป็นดอกไม้นี่ดิ
ใส่ อ๋อไอ อันอันอันแป้งกีตาโง่นบอก อันนี้เคยใส่ว่าสปริงซ่อง
บ่ ไม่เคยอ่ะ
ป๊าดไอ้ก็ยังบ่เคยเห็นพวก สยามพวกเคีย
อืม
เส้นอัพนี่เคยเคยเห็นปะ
ใช่
บ่เคยหรอกมั้งรุ่นใหม่
ไม่เคยอันนี้นี่มันยังมีขนมอยู่ในอยู่หรือว่าเก็บกล่องไว้ซื่อๆอ๋อ
เขาเก็บกล้องไว้ซื่อ ซีเคสอันเนี่ยมาฝรั่งเคยกินวะ
บ่
แสดงว่า
นั่งไรวะนี่พี่ต่อ
ได้มาสิใช่
เขาจะว่าหาย
ใส่หมวกมันติล่ะ
เขาจะว่าหายดิ
บอ
หมวกนี่วะ
เออ เวียด เวียดไปหาสื่อไปหาสื่อเหล็ก <laughs> หาสื่อของเก่าบ่
ไอศครีมไหมคะเออไอติมไหมคะกระเดมไหมคะ
กระแดมกระแดม
เออกระเดมไหมคะกี่ก้อนคะถีบได้ปะนี่
ได้
เอออะไรมันผืด
มันมีคนคอยปันมันนะ
เอาอะไรไหมคะ
บอบอเอาอย่าง <laughs> สั่งแล้ว
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
สั่งแล้ว
ค่ะกี่นี้
หมวกคือหมวกเวียดเนาะ
เอาหมวกหมวกแก้ว
เออ
หมวกเบียร์หมวกแก้ว
อันนี้เครื่องเครื่องสีกาแฟบ่ เครื่องอบกาแฟ
น่าจะใส่ เครื่องปั่นกาแฟ แล้วมั้ง
เครื่องคั่วเครื่องคั่ว
เครื่องขัวกาแฟ
แม่น
ให้มันหอม ที่นี่ก็มีเขาเลยนะ
แม่นมีข้าวมี
มีเมนูเขา
มีข้าวมีขนม
ไก่กระทะ
ครัวซองเขาแซ่บเด้อเบิ่งกะโหลง
เดี๋ยวฉันเอากระดูกไป
เขา
ครัวซอง
เขาตกแต่งดีเนาะ
เคยได้ยินแต่ในหนังอันแม่ครัวซองกันนั้นมากิน
บักหยัง
หนังอะไรนักเรียนต้องขังอ่ะ
อ๋อ โอ้เครื่องเฮ็ดกาแฟเขาคือเอาไปเฮ็ดวะ
อีต่อสั่งยังกาแฟวะ
ข้าง แม่น ข้างไอ้ช่างกาแฟดำข้างทางพุ่นก็เป็นสวนเด้อ ก็มีไหแบบหลายๆ
สั่ง เมโทรมาพี่น้อง
แม่สาวตีโทรมานำแล้วครับ
เออเพิ่งมาได้สิมาแล้วสิวะ
เออถึงปานใดสิมา
ย่างมืออื่นมืออื่นกลับ
บ่แม่นเลาฮ้องแต่มหนึ่งแล้วบ่
เออโทรหากับบ่หา
ห้องสิดุห้องหาลูกเสมอหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่สาวตีคิดฮอดลูก
อืม
กินว่าเจ้านัดอันนี้เจ้านะ
น้ำเนื้อหลาย
บุญมะพร้าว
ขึ้นค่ะ
แซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บนี่
มาแล้วจ้า
อ่านบ้าง
รีวิวน้ำเปล่าหน่อยค่ะ
เราจะมารีวิวน้ำซื่อๆนะคะ
จ้า
แซ่บปะ
แซ่บอยู่แต่บ่หวาน
จืด เออคนไทยเขากินซ้ำเนี่ย
ค่อยมักหวาน อืม
รสชาติคือจืด
ไปกินอยู่ปากเสี้ยนขึ้นตาเลยเบาหวาน
เออ
อยู่ดาวสมัครหวานหวานเผ็ดเผ็ด
อืมเอามาแวะ
บอกเขาเจ้าว่า
คาเฟ่เนาะ
บ่หวานเด้อก็ยังหวานนะ
บรรยากาศดี
โอ้หนังสมวิวสมใจเนาะ
เดี๋ยวนะคักไหม
กะโลกกะโลก พี่น้องเมสตีบโทรหา
กระโลงกระโลง กระด้ง
กระโดง
เจนัดกับอีเมโทรหา
ดอเด็กเป็นดอลิงเนาะดอลิงเป็นดอเด็ก
มาดิ กะโลกช่วยเขา ฮะ
มีหลายขนาดอีหลีนะ
มาแบนี่แล้วก็สิไปไสต่อฮะ
อ้าโป เอาไว้อม
อีหยังเอาไว้
คนลาวเขาอมอยู่บ่
อ่าๆ
อมเห็ดหยัง
ยามตายนะ
โอ้บ่ได้เขาอมไปไปค้ำ
บ่ อมตะครับ
ค่ำ
อมทองไงที่มันเป็นทองค่ะ
เป็นอันนั้น
ทองคำ
อ๋อคนไทยอมเหรียญคนลาวอมค่ำ
เป็นแหวน
อมทองคำ
แม่นแม่น
อืม
อมแล้วขั้นผู้ใดไปเขี่ยกระดูกเขาธาตุหรือว่าเขาสุสานอิหยังก็สิไล่ค้ำลูกดาน
บ่
ไล่คันว่าเพิ่นฮักไผเพิ่นก็ใส่ผู้นั้นเห็น <laughs> ในความเชื่อ
อ๋อ
แล้วได้กินเขาวะนี่ พี่น้องมาคาเฟ่เพิ่นมีสวนสัตว์เนาะ <laughs> คักอันนี้คาเฟ่นี่ ขอยย้านได้ห่านค่ะ
แล้วกี่ไรตอด
เออมันคอยยาวแลนไหลเฮา
นี่เนี่ยมันใครอยู่นี่
โอ้บรรยากาศคักอันนี้ คาเฟ่นี่เนาะ
พูดเง่าไปหอดคุณ
แม่นบ่
ข้างคุณแห้ง
แต่ม่วนเว้ย มีน้องมีอันนั้นเนาะ มันสิออกเป็นแบบสวน อันนั้นนะนี่
เขาขายกกใหม่
โอ้ เป็นตะม่วนเด้อพี่น้อง
มันสิไหล
พี่ทอยยานห่านใด โอ้เบิ่งทางหน้าเนาะงามอีหลี
มันไหลดิ
บ้านเพิ่น มีช้าง พู้น รูปปั้นช้างข้างในก็จะเป็นเอแบบนี้ สวยมากเลย ประดับเครื่องเก่าแก่เนาะ
มี Wi-Fi ด้วยนะ
พอแล้วค่ะ ป้าดพี่น้องทางไปห้องน้ำเพิ่น หรูหรามาก มีน้ำตกน้อยๆน้ำนะ อันนี้มันทางป้าของน้ำนะพี่น้อง โอ้ สวยมาก ป้าดพี่น้องครั้งแรกในชีวิตของสาวอาสาวแหลบ้านหน้าเลยมากินอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิต
ชื่อร้านชื่อว่าหยัง
ยังเลยคนสุด
<laughs>
โอซิเนะโอโอซิเนะ
โอซิเนะครับโอซิเนะอุบลนะครับ เดี๋ยวสิพา
คือก็เป็นคนลูกครึ่งญี่ปุ่นพี่น้องแล้วก็เลยพาเขามาแล้ว
ให้เขาบอกค่ะเขาบอกว่าอ่า
ไปที่อย่างเขาตอนที่ผมเคยเขาใครกระตูนไปไหน โอ้มันเปิดได้เอง
สี่คนครับ
ซีครับ
จะสิกินแบบธรรมดาหรือสิกินแบบบุฟเฟ่ต์
ตรงนี้โต๊ะตรงนี้จะใหญ่กว่านะคะ
เอาโต๊ะนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้จะใหญ่กว่า
อันนี้บ่ โอเคนี่ก็ได้
ขออนุญาตวางเมนูค่ะ
ค่ะมีสั่งอาหารก่อน อุ้ยตื่นเต้น เนี่ยไอ้สู้ใคร
อุ้ย
มีแบบไหนบ้างครับ
อ่าที่ร้านจะมีแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็สั่งเป็นอย่างนะคะ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์จะมีสามราคาค่ะลูกค้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สามารถสั่งได้ทั้งหมดในเล่มเลยนะคะ ประมาณสองร้อยรายการค่ะ แล้วก็จะมีราคาห้าร้อยห้าสิบค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าปลาดิบไปจนถึงหน้าสุดท้ายค่ะลูกค้า
ตัวนี้มันบ่
แล้วก็สองร้อยเก้าสิบค่ะ อยู่ด้านหลังเมนูนะคะ ไม่มีปลาดิบค่ะ
จะเอาเป็นชุดบ่
แล้วก็ à la carte ค่ะ ถ้า à la carte ก็จะมีราคาแจ้งนะคะ อยู่ด้านล่างตามนี้เลยค่ะ
เอา บุฟเฟ่สองคนเนาะ
ใช้เป็นสูตรมียังแน่เบิ่ง
แล้วก็ เอา
เดี๋ยวเป็นเซตก็มี
ใช้แบบเป็นสูตร
อ่าถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์จะเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาเดียวกันนะคะ
ห้าห้าศูนย์ครับ
ค่ะ เป็นห้าร้อยห้าสิบบวกบวกสี่ท่านนะคะ ตัวบวกบวกจะมีแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวบีสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เครื่องดื่มแยกต่างหากค่ะ
ห้าศูนย์
เป็นเซตสองแล้วก็
ดังนั้นคุณไปนั่งโต๊ะนั้นนะ
นั่งแยกโต๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็นแยกโต๊ะค่ะเป็นโต๊ะนี้ก็ได้ค่ะ
ไปโต๊ะนั้นก็ได้
นี่ตัวนี้ก็ได้
กินบุฟเฟ่ต์
กินบุฟเฟ่ต์วะ
สตีบกินบุฟเฟ่ต์ได้หนึ่งแต่กินปูอัด
เดี๋ยวก็สั่งไว้
สั่งก็ได้เป็นเซตน่ะ
หรือว่าจะเอาบุฟ ตัวนี้มันสองเก้าเก้าเออสองเก้าศูนย์ หรือว่าจะเอาเป็นเซต
เสียแบบไหน
กินจะจะเอาแบบนั้นเอาแบบบุฟเฟ่ต์เอาแบบเป็นเซต
ก็เป็นอย่างอย่างไงนั่นน่ะ
แซ่บแหล้ว
เอาเป็นเซตกับนั่งโต๊ะต่าง
กินผู้เดียวคุณก็สิแซ่บบ่
เอา
กินน้ำกัน
กินผู้เดียวกับบ่แซ่บ
กินบุฟเฟ่ต์ไก่ซื้อมาถูก
คนละห้าร้อยค่ะ
คนละหาร้อย
ห้าห้าศูนย์
คนละหาร้อย
ไม่รวมแวต
ประมาณหกหกร้อยกว่าบาทใช่ไหม
หกร้อยสี่สิบแปดบาทค่ะ
หกร้อยสี่สิบแปดแม่น
ถ้ารวมเครื่องดื่มเป็น refill ก็ตกเจ็ดร้อยค่ะ
ประมาณเจ็ดร้อย
คนหนึ่งเจ็ดร้อย
จ้า
คนละเจ็ดร้อยค่ะ
เป็นสุดได้ค่ะ
เป็นเซตก็แล้วแต่เราสั่งแล้วเนาะ
คุณเจนเนี่ยกิน
กินอาหาร
เอาอันนั้นมาอิ่มเลย เป็นมีว่าเป็นเป็นเสร็จ
มานั่งหันก็ได้
ถ้างั้นเอาบุฟเฟ่สองคนครับ
ค่ะห้าร้อยห้าสิบสองท่านก่อนนะคะ
ครับ
ครับผม
หนูเอาอันนั้น
เป็นสุกี้ว่าเป็นอะไรบ่
หนู
รับหม้อชาบูด้วยไหมคะ
รับครับ
รับครับ
เป็นแบบอันนี้บ่ เอ๊ะมันก็มี
เป็นจังสีไหลบ่เสร็จหนึ่ง
หลาย
ไล่เบิร์ด
เสร็จแล้วเท่าไหร่
อยากไล่แบบไร
ชาบูร้อยยี่สิบ
อันนั้นมันเป็น
ร้อยยี่สิบน่ะมันคือมันคือ item นั้นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดร้านใหม่เนาะงามเว้ยร้านเพิ่นคากะลี
อ่าห้องน้ำไม่ใช่อ่าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไสครับ
ค่ะเดินตรงไปอยู่ขวามือค่ะ
เอา
เดินตรงไปอยู่ขวามือ
เอาเป็นแบบไหน
เดินเข้าไปก็สิสั่งอาหารไปเร็ว
เลือกสั่งกันเลย
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวเลยค่ะเกิดจะย่านอะไร
สั่งไหมเอาอย่าง
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
ไอ้ซุปจะขึ้นมาลอง
ของผมเอาเป็นโค้กก็ได้ครับ
ค่ะเป็นเป๊ปซี่นะคะมีเป๊ปซี่ค่ะ
เออเอาเป๊ปซี่ก็ได้ครับ
เอฟซี่เหมือนกันครับ
เป๊ปซี่สองค่ะเมื่อกี้รับหม้อชาบูด้วยไหมคะ
รับครับ
ครับ
ค่ะหม้อชาบู
ยังเนี่ยสุดเลย
อ่าน อ่าน
เดี๋ยวให้โปรสั่ง
อ่าน
จะสแกนสั่งอาหาร
ก่อน
ปาดปัดปัดมาสืบเลยพี่น้อง กินเป็นตะแสบตะนวลเด้อตื่นเต้นว่าได้มากินอาหารญี่ปุ่นครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เขากินแบบบบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง
บุฟเฟ่ กินแบบบุฟเฟ่ค่ะ
ว้าวกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ อ้าวสดๆเลยนะคะสดๆเลยค่ะ
คุณบ่กินบ่
กินไม่เป็นค่ะ
วาสนาบ่ <laughs> วาสนาบ่สมมาเนี่ยเนาะ
พอกินปลาแซลมอนบ่เป็นเนาะพี่น้องแต่ว่าเบาเดือซูชิสู้ยังก็กินได้อยู่
เจ้าคือบ่สั่งซูชิ
เด้อ มาติดไว้สุดเก่ง
บ่รู้คือกัน น่าจะบ่ติดดอกคันเว้าบางร้าน
โอ้นี่เด้ตัวข่อยสั่งโอ้น่ากินด้วย
นี่บ่ ยำปูอัดนี่
เอ๊ะ
มันสั่งบ่เนี่ยมันสั่งยังไง
นี่คือมันสั่งบ่ หรือว่าเขาสั่ง
ข่อยสั่ง
จะสั่งบ่
ข่อยสั่งปัวยำปัว
โอ้
มันบอกเป็นบอกหอยยังได้สั่งไม่ใช่นี่บอก
นี่เด้ข่อยสั่งแต่นี่ อืม
แต่ว่ามันเกิดเป็น
พี่น้อง
อืม
กินหยังกับบ่ฮู้เนาะ อืม อืมสิบพ่อพี่เนอ ว้าว นาบาซุป
น้องอาโอ้พี่ต่อสั่งกุ้งมากเลยขอสั่งเพิ่มอีก กินแบบบุฟเฟ่ต์มันคุ้มกว่าแต่ว่าจะบ่มักเนาะมันก็จะบ่คุ้มเนาะ เอาสั่งซ้ำได้ก็ได้
แบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
เอากับบุฟเฟ่ต์คำว่าบุฟเฟ่ต์กินบ่เออ
คือว่าบอกข่อย
ก็เปลี่ยนมากก็ได้สิเป็นหยัง มาบ่ ตัวนั้นก็จ่ายไป
สุดท้ายสาวอาก็ทำใจบ่ได้เนาะพี่น้องต้องมากินบุฟเฟ่ต์กับไอ้ซุปอยากให้เป็นต้องกินแต่แซ่บ
คาเฟ่เหรอ น่าจะบ่มี
จังหน่อย เราจ๋า
เสียเงินเพิ่มคูณ
เออ โอ้ยบ่ติบ่เฮ็ดแต่พี่แหละ
อืม เอาพี่ต่อแล้วไปใส่ ป้าอาหารเป็นสั่งมาเพิ่มเพิ่มเนาะ น่ากินมากเลย
กินไหม
กินค่ะกิน
เอ้าพี่ต่อสั่งกุ้งมาบ่เนี่ย
ก็
เอาบ่
เอาอย่างเอาเลยบ่
เอาบ่เนี่ย มึงอยากสั่งมันสแกนสแกน คิว อาร์โค้ดสั่ง
โอ้
มันจะมีเมนูให้เลือก ว่าเฮาสิเอาตัวใด ส่วนกินบุฟเฟ่ต์แต่กินบ่กิน นี่ไงยำหมึก อ่า
เหรอ
เป็นอยากกินบุฟเฟ่ต์
เห็นมันเป็นตะเซียก็เลยว่าเออ เพิ่มก็เพิ่มซะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
อร่อยนะ
โอ้ดู
กินเสียเงินแล้วไปต่อ เสียเงินค่าสั่งตัวนั้นเสียเงินค่าบุฟเฟ่ต์
ไอ้ยาแล้วเฮ้ยมันคุ้มอยู่นะ เบิ้งสุก เสียเท่าไหร่บ่
มันบ่มี
แต่ว่าค่าบุฟเฟ่ต์ราคาเก่าบ่ได้เสียเพิ่มแต่อันนี้ช่องอันนี้
อืม อีกแล้วตัวนี้
เดี๋ยวว่าถึงนู้นบางนั้น
กดสลัดคือว่ามี
เนี่ย มันทันมา
น้องครับ กดสั่งสลัดไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มา ครับ
สตาร์ทนี้
อยากไอ้นี่ไปกลางๆไหม
อยากอะไรคะ
จะได้จุ่มน้ำกัน
จะได้จมน้ำกัน
สั่งสลัดอะไรไปคะไม่มีออเดอร์เลยนะจ๊ะ
สลัด ปูอัดแล้วก็ สลัด อะไรนะ มันค้างมันค้างอะไรบ้างครับตอนนี้
ที่เกี่ยวกับสลัดไม่มีสักอย่างนะจ๊ะ เรียกสองครัวจ้าโต๊ะสองมีออเดอร์ค้างไหมจ๊ะ
เพิ่งมา หรอ
จ้า
ไม่มีใช่ไหมครับ
เช็คอยู่ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่
สั่งใหม่ก็ได้
ครัวรอโต๊ะสองมีออเดอร์ค้างไหมจ๊ะ
เอา ยับ
ไม่มีออเดอร์แล้วนะจ๊ะ
ไม่มีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าครั้งแรก
เดี๋ยวอธิบายให้ลูกค้าเกี่ยวเข้าใจกับระบบนิดนึงนะคะสมมุติว่าถ้าลูกค้า
ถ้าลูกค้าเลือก เลือกตัวนี้ปูอัดใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บแล้วลูกค้ามาเข้ามาดูว่ามีรายการอะไรสั่งบ้างแต่ยังไม่ confirm แล้วกลับมาเลือกใหม่
ก็ confirm ไปแล้วครับ
ค่ะแต่แล้วกลับมาเลือกใหม่นะคะลูกค้า กลับมาเลือกใหม่ตัวนี้ออเดอร์ที่เลือกก่อนหน้านี้จะหายไปนะคะ
ทำไมเป็นงั้นครับ
คือต้องเปลี่ยนระบบใหม่จ้ะลูกค้าเข้ามาดูในรถเข็นเสร็จปุ๊บก็ต้อง confirm ไปก่อนนะคะถ้ายังไม่ confirm กลับมาเลือกเพิ่มเติมจะหายไปเลย
อ๋อครับ ครับผม
เดี๋ยวเลือกใหม่นะคะ
ครับ
แม่นละมันหาย
เอาอย่าง
ยับบ่
มันนับได้ปะ
ยับได้
เออ แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ตอนยังบ่มีน้ำจิ้ม
ขอน้ำจิ้มด้วยครับสอง
อันนี้คือตักเลย
กินกุ้งเนี่ยนั่นกุ้งอยู่ในนั้นน่ะ
นี่คือตักเลยเลยได้ไหม
ตักเลย จุ่มอย่างนี้ แล้วก็เอาไปกินเลย
ไปเบิ่งเนี่ยเลยบ่
คิว อาร์ code อยู่จ้ะ
สั่งซีดเลย โอ้ย
ใส่ชีสหรือใส่หยัง
เอาโปรสแกนนี่เอาโทรศัพท์มาสแกนได้
ไปกินนะคือนั้นใส่ซีดแต่ก็ใส่กุ้ง
นี่นี่ติดกุ้งอยู่ในนี้เธอเยอะเลย
เป็นเจียวยังอ่ะ เป็นหนังซุปเนี่ย
โชยุ
ดำ
ทุกอย่างยังไม่สั่งเลยเด้อ สั่งใส่ใช่ไหม
ไม่รู้
มันบอกถามกู
ใช้พี่ต่อให้เลือกเลย
เอาโทรศัพท์มาเลือกเลย
นี่นะเรายังบอกว่าจะเป็น โทรศัพท์มันตีสแกน
ตีพี่จะตีของกล้องยัง ไปเลย
พี่ใส่มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีว่ะสวัสดีครับ
อันนี้กินอันนี้มาเป็น เสี่ยมมัด
อันนี้กินเป็นหมูกับปลาหมึก
กลุ่มเดียวแล้ว
อิ่มเลย
ก็กี่ปุ่มบ่รู้
ผมมาคนกินนี่นะตั้งมาเลย
จัดจัดจะกินหลายเด้อครับเพื่อนที่แรกเลย น้ำส่ง ลงหมอ
ได้
ไม่ถามนะขอขอเมนูน้ำเลย
พี่น้องพากันออกมาไอ้น้องพากันอิ่มเมื่อเดี๋ยวจ่ายเงินไปทีเดียวดอยเนาะจะถือใครมาจาก
พี่ใส่มาได้กินน้ำก็ออกซอยพี่น้อง
ใส่ออกออกไข่อีกพันหนึ่ง ขอบใจคนได้ร้ายเนาะพี่น้อง
แม่
พี่ข้าวกับสิริพี่ไต่แพ้สุขีเนาะขอกันที่หนาด้วยพี่น้อง
ขอบคุณพี่ต่อหลายๆเลยคนตอนทำเขาเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องแต่ขอบคุณพี่ใส่บ่ได้กินน้ำเผากับเลี้ยงอาหารเฮา
เราที่พากันออกไป พักที่บ้าน
บ๊ายบายเด้อ
คลิปนี้สิได้จบไปเพียงสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย